ต้นนะครับกำลังเคลื่อนขึ้นสู่
สวัสดีค่ะ
บริเวณ
พามาที่บริเวณ
สะพานมิตรภาพแห่งที่ 2เช่นกันนะครับ
สะพานมิตรภาพ2มุกดาหารนะคะ นี่คืองานลอยกระทงจังหวัดมุกดาหารค่ะ อยู่ในลำน้ำโขงนะคะ นาคาเรืองแสงนะคะ ให้เราได้ชมกัน นี่คือบรรยากาศที่ริมฝั่งโขงมุกดาหาร สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ค่ะ มุกดาหารสวรรณเขต
เป็นเมืองนาดาวมุกดาหารงามเด่น เป็นดินร่มเย็น ตั้งอยู่ริมฝั่งคลอง สวรรค์เขตเมืองชงชัวบ้านพี่เมืองน้อง มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวมายามมุกดาหารบ้านเฮา
สามที่ของโอนะ เรามาดู
มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวมายามมุกดาหาร บ้านเฮา
ค่ะบรรยากาศที่ริมฝั่งโขงจังหวัดมุกดาหารค่ะ โห
2313เกิดเมืองงามตั้งอยู่หม่องนี้ เมื่อเจ้ากันฟ้ากินรีมาสร้างบ้านสร้างเมืองเรืองงามเมืองที่มีแปดชนเผ่าเมืองที่มีแต่คนน้ำใจงาม
ท่านนายกเหล่ากาชาดค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวก็มีแต่หม่องงามงามแหล่งท่องเที่ยวก็มีแต่หม่องงามงามมีวัฒนธรรมประเพณีหลากหลาย มาเด้อ
เดี๋ยวผมเช็คให้
พี่น้อง
เจ้าหน้าที่เทศบาล
มา เด้อ
ตำบลบางไทรใหญ่ครับใครเป็นคนเก็บโต๊ะ
มาเที่ยวมายามมุกดาหารบ้านเฮา ที่ 12 ของ
รัชธร สมมี
14เป็นวิถีที่อยู่คือเก่าบุญกองเข้าไทยประตูลาว ประเพณีที่บ่เคยสูญหายประเพณีแห่กันลองเป็นตาสอนได้บุญสุขใจ ออกพรรษาก็ยังมีบุญใหญ่ ออกพรรษาก็ยังมีบุญใหญ่แข่งเรือลาวไทยมุกดาหารสวรรค์ มาเด้อ พี่น้อง มาเด้อ มาเที่ยวมายามมุกดาหารมา
ค่ะมาลอยนาคาเรืองแสงนะคะ ในงานลอยกระทงจังหวัดมุกดาหารค่ะ
คงมีหมอลำผีป่าช่วยรักษาคนป่วยให้เศร้า เขามีพิธียามที่หมู่เฮายังคงสืบสานมา ส่งทางบ้าน มาผูกแขนบายสีสู่ขวัญ นางพญาใหญ่หัวดอนตา
ครับ
นางพญาใหญ่หัวดอนตา
เรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับเห็นไหมครับวันนี้เกิดความมหัศจรรย์ ให้กับเราอีกแล้วนะครับทุกคนมองดูบริเวณเหนือสะพานนะครับจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวง นะครับนี่แหละครับคืออภินิหารของพญาอนันตราช
เจดีย์วัด
อนันตนาคราชของเรานะครับชาวมุกดาหาร
เรียงสายตา มองสู่เรียนเชิญพี่มาเด้อ
มองดูด้านบนนะครับ
ผู้พาเธอ
สวยงามมากนะครับ
ผู้มือนิคมคำใสก็งามไม่น้อยมีชื่อมานานหมู่บ้านเชิงวัฒนธรรม หมู่บ้านเชิงวัฒนธรรม
พระจันทร์เต็มดวงนะครับ
ในเมืองชุมชนบ้าน
สื่อถึงนะครับความ ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ศรัทธา
ทักทายไปยังสวรรณเขตด้วยนะคะ
ของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังไทรใหญ่ ชาวจังหวัดมุกดาหาร นะครับ ท่านรับรู้ถึง
มุกดาหารเมืองดีน่าเที่ยวให้ได้มาเที่ยวที่มีแต่ความโชค
แรงอธิษฐานของเรานะครับที่ขอเข้ามา แด่แม่น้ำ
องค์พระใหญ่ศักดิ์สิทธิ์
คงคาแม่น้ำโขงแห่งนี้
สาธุชนกราบไหว้บูชา
นะครับท่านก็อำนวยอวยพรนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง
องค์พ่อนาคายิ่งใหญ่ ไหว้ขอพรปู่ศรีมุกดา
ชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับอยู่ดีมีสุขนะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
อยากชมเมืองที่สวยงามมีตา อยากชมเมืองที่สวยงามจากตา
ทุกคนนะครับเป็นสัญญาณดี
หอแก้วชมเมืองสองฝั่ง มาเด้อ พี่น้อง มาเด้อ มาเที่ยวมายามมุกดาหารมา มาเด้อ พี่น้อง มาเด้อ มาเที่ยวมายามมุกดาหาร บ้านเฮา
ปุ๋ย ครับ พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังไทรใหญ่ท่านผู้มีเกียรติ
แอลลีนโกไฟเหนือกว่า
นะครับ ท่าน จะ เห็นนะครับ ถึง ความศักดิ์สิทธิ์นะครับของพญาอนันตนาคราช หลังจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับได้กล่าวเปิดงานนะครับได้กล่าวขอขมานะครับลุ่มน้ำโขงแล้วนะครับ พระจันทร์ เต็มดวงนะครับบริเวณ สะพานมิตรภาพแห่งที่2นะครับ สวยงามมากนะครับเรียนเชิญนะครับท่านสังเกตได้นะครับตอนนี้ พญาอนันตนาคราชเรืองแสงนะครับก็กำลังเคลื่อน นะครับจะเข้าสู่ บริเวณใต้สะพานมิตรภาพแห่งที่2มุกดาหารสวรรณเขตนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางท่านประธานในพิธีนะครับท่าน การบุญราชนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับพร้อมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร คุณพ่อ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณพ่อดร.กวางรอบคอบนะครับคุณแม่สมสมัยรอบคอบนะครับซึ่งเป็นที่รักและเคารพของผมอีกสองท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านพันตำรวจโทดร.จิตต์ศรีโยหะมุกดาธนพงศ์นะครับท่านปลัดจังหวัดมุกดาหารท่านนายอำเภอเมืองมุกดาหารหัวหน้าส่วนราชการนะครับภาค รัฐวิสาหกิจภาคเอกชนนะครับสมาคมนะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็นายกเทศมนตรีตำบลบางไทรใหญ่ ท่านประจวบสุริยวันนะครับผู้นำท้องถิ่นทุกท่านผู้นำท้องที่โดยการนำของท่านกำนันสมพงษ์เนากำแพงนะครับพร้อมกับท่านผู้ใหญ่บ้าน
ท่านท่องเที่ยวค่ะเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างคะวัน
รวมทั้งหมด 14 หมู่บ้าน นะครับที่
โอ
นี้
้
ให้
เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยค่ะดูพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็มีเส้นขึ้นไปเหมือนองค์พญานาคกำลังไต่ขึ้นฟ้าค่ะ
ความร่วมมือนะครับพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางไทรใหญ่ นะครับที่ได้ให้ความร่วมมือ
โอ้
ในการจัดงาน
สวยงามมากเลย
แต่ว่า
บุญสมมาน้ำบูชาพญานาคลุ่มน้ำโขงมุกดาหารในวันนี้นะครับ
เราไม่สามารถมองเห็นเลย
ใช่ เอา
แต่ถ้ามาดูที่ริมโขงนี่สวยมากพระจันทร์สวย
สวยมากค่ะ
ก็
มากนะคะแล้ว
แล้ว
ที่
ก็
มีการแสดงของพญานาคเรืองแสงที่เราจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชมด้วยค่ะสวย
ให้เกียรติ
ค่ะ
ครับวันนี้นะครับชาว
มาก
ตำบลบางไทรใหญ่นะครับโดยเฉพาะบ้าน
ถ้ามีเวลา เชิญ
ให้
บางไทรใหญ่
มาชม
ท่านท่องเที่ยวได้เชิญชวนชาวมุกดาหารมาเที่ยวกัน
หมู่ที่ 1นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร
ค่ะ วันนี้ถ้ายังมีเวลาเหลืออยู่นะคะ
นะครับที่ได้ให้เกียรติเลือกกระทง
ถ้าท่านยังอยู่บ้านก็ออกมาชมได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดวันหน้านะคะ
ลงไปลอยในแม่น้ำโขงในวันนี้นะครับ
ก็มาเที่ยวชมริมโขงแล้วก็มาทานอาหารริมโขงค่ะเยอะแยะมีร้านอาหารที่ท่านสามารถเลือกชิมเลือก
ครับ
ทานกับครอบครัวได้นะคะ
ขอบคุณนะครับทางงานจราจร
ชมบรรยากาศไปด้วยกินไปด้วยค่ะอร่อย
สถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารนะครับที่ได้มาอำนวยความสะดวกในครั้งนี้ นำโดยท่านสารวัตรจราจรนะครับ ครับและนี่ที่ท่านได้กำลังรับชมกันอยู่ก็คือการแสดงแสงสีเสียงพญาอนันตนาคราชลุ่มน้ำโขงมุกดาหารเรืองแสงครั้งแรกนะครับ
หมู่ยา ตัดแก่ ถูกฝนแลเขียวตระการ ควายคุยเสร็จจากงานเล่มยา อ่างคันนา
ถึงสะพานแล้วแสงจะดับนะคะ ก็รอดูอีกองค์หนึ่งนะคะพญานาคเรืองแสงที่จังหวัดมุกดาหารนะคะสะพานมิตรภาพ2ค่ะ
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอบโอบกล่อมลำเนา ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี
ธรรมชาติบ้านนาฝนตกมา มีของกิน คนแรงแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อ มาเดินทายนับวัน จะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกลุ่มเสียงสูง ลุงลุกลุงและแตรลงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนที่แล้วอ่อนมาเด้อมาช่วยกันก่อนอีสานน้อง บ้านของ เรา
ขอบคุณนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร นะครับแล้วก็เหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ทุกท่านนะครับ
มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอบโอบกล่อมลำเนา ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินคนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหา มาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อ มาเดินทาง นับวัน จะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง
เสียงแคน
ลุกลุกนั่นแหละแต่ลุงกรุง
เสียงแคนกลองเสียงซอฟังแล้ว
มาที่แล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่ออีสาน
บ้านของ เรา จัดสาวแหล่มาแนว สุดๆนะครับสำหรับนางรำอาวุโสของเราในวันนี้นะครับท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับได้ให้เกียรติร่วมสนุกนะครับ
ไม่ลืมไม่ลืม ไปกัน
กับทีมงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารของเรานะครับ อะไรนะ อาวุโสโอเค คุณนายท่านนายอำเภอบ้านดุงนะครับคุณวาสนา
คุณพ่อกว้างค่ะ ท่านผู้ว่ามุกดาหารค่ะ
เป็น มาลินิน
ท่านนายกสมาคมท่องเที่ยวท่านนายกอบจ.ค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีบางไทรใหญ่ ท่านนายอำเภอเมืองท่านปลัดจังหวัด
ยาว สาวแหล่บันนาเนาะ
เอาละค่ะจบบรรยากาศนะคะ จบบรรยากาศของงานลอยกระทงจังหวัดมุกดาหารค่ะขอบคุณนะคะ
ครับอีกสักครู่นะครับท่านก็จะได้รับชม นะครับพญาอนันตนาคราช